แต่ตอนที่หนูอยู่พัทยา หนูบ่ได้เฮ็ดแต่งานบาร์อย่างเดียวเด้พี่น้อง หนูผ่านงานมาเยอะมากเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่พ่อใหญ่ลาวกลับมาประเทศนอร์เวย์แล้ว แล้วหนูก็บ่ได้กลับไปเฮ็ดงานบาร์อีก แต่ว่าหนูเข้าไปสมัครงานร้านนวด แต่ว่าหนูก็นวดก็อิหยังบ่เป็นดอกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหนูก็ไปเรียนนวดค่ะ เสียค่าขึ้นครูนั่น 2,000 เรียนจนจบมา มาเฮ็ดงานร้านนวดได้ 2 มื้อก็ออกพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นงานที่อีนางมักและถนัดแหมค่ะ ถ้าเกิดว่าอันใดที่เฮาบ่มัก เฮาบ่ถนัด เฮาเฮ็ดได้บ่โดนดอกพี่น้องค่ะ แล้วถัดจากร้านนวดหนูก็มาเฮ็ดงานร้านข้าวมันไก่ค่ะ ร้านข้าวมันไก่จะอยู่ตรงข้ามกับร้านอเวนิว จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจะตั้งอยู่กับที่เด้อพี่น้อง อีนางเฮ็ดงานอยู่นี่ เข้างานตั้งแต่เที่ยงยัน 5 ทุ่มค่ะ อีนางเฮ็ดงานอยู่นี่ได้เป็นรายวันค่ะ วันละ 700 ในขณะที่อีนางเฮ็ดงานพ่อใหญ่เพิ่นก็เห็นตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอีนางก็โทรคุยกับพ่อใหญ่ตลอดจ้ะ ร้านนี้ขายดีเด้พี่น้องค่ะ ลูกค้าก็หลาย แต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้ว พร้อมโกงเงินค่าแรงอีนางไป 4,000 นอกจากร้านข้าวมันไก่แล้ว อีนางก็เป็นพนักงานแมคโดนัลด์เด้พี่น้องค่ะ อีนางเฮ็ดงานเอามันซุอย่างเอาโลดพี่น้อง <laughs> ม่วนตั๊วล่ะ อีนางอาศัยอยู่ที่พัทยาแค่บ่โดนเด้ แต่ว่าอีนางนี่ผ่านงานมาหลายแฮงค่ะ อย่างที่บอกว่าอีนางบ่ได้กลับไปเฮ็ดงานบาร์เลย แล้วก็เฮ็ดให้พ่อใหญ่นี่เห็นตลอดว่าอีนางบ่ได้รับแขก บ่ได้รับอิหยังอีกเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่อีนางเฮ็ดงานแมคโดนัลด์นี่ ภาษาอังกฤษอีนางนี่ได้เร็วมากเลยพี่น้องค่ะ เพราะว่าอีนางเป็นพนักงานขายอยู่ด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้พูดคุยพบปะกับลูกค้าชาวต่างชาติจั่งซี้นะ ได้ทั้งคุย ได้ทั้งภาษา แล้วก็ได้ทั้งด่าลูกค้าพร้อม เพราะบางลูกค้าส่วนมากมันจะเป็นวัยรุ่นมา บางทีก็คนเมามาจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ ภาษาอังกฤษนี่เป็นไวขนาดเลย แต่บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อพี่น้อง ในขณะที่อีนางเฮ็ดงานแมคโดนัลด์ตอนเช้าแม่นบ่ ตอนแลงอีนางก็กระโดดไปเฮ็ดงาน MK จ้ะ <laughs> อีนางไปต่องานที่ MK ทุกมื้อ 5 ชั่วโมงค่ะ เซ็นทรัลพัทยาบีชค่ะ สู้เอาคักเอาแน่เด้พี่น้อง นี่ขนาดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วเด้ เบิ่งหน้าตาอีนางนี่เมื่อยแอแลแอแลอยู่ <laughs> งึดเจ้าของคือกันนั่นล่ะ แต่ถ้าถามว่าตอนที่ยังเฮ็ดงานบาร์นั่น อีนางก็เอาเบิดซุอย่างคือกันเด้พี่น้องคะ เพราะว่าอีนางก็คอยมองคอยสังเกตคนอื่นเนาะว่า เป็นหยังเขาคือได้ลูกค้าได้แขกกันดีแท้ เขาเฮ็ดจั่งใดวะ ชีวิตอีนางตอนอยู่พัทยา อีนางผ่านมาเบิดแล้วพี่น้องคะ อันนี้เอารูปเก่าๆมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าว่าอย่าติกันเด้อ มันเป็นเรื่องเล่าที่ผ่านมาแล้ว <laughs> อีนางเคยลองมาเบิดทุกอย่างแล้วค่ะ บ่ว่าจะเจาะคิ้ว เจาะจมูก เจาะปาก เจาะลิ้น เฮ็ดมาเบิดซุอย่างแล้วค่ะ อันใดที่คิดว่ามันดีมันงาม อันใดที่คิดว่าที่จะให้เฮานี่ได้แขกได้ลูกค้าได้เงินตื่ม อีนางเฮ็ดเบิดซุอย่างจ้ะ แม้กระทั่งเสริมจมูก อีนางก็เคยเสริมจมูกครั้งหนึ่งคือกันอยู่เด้พี่น้องค่ะ อีนางก็เคยนึกอยากงามคือกันเด้ เห็นแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเสริมออกมาแล้วตอนแรกๆมันก็เบิ่งงามอยู่พี่น้องค่ะ หน้าเปลี่ยนไปเลยเด้ แต่ว่าตอนเสริมมาเขาเสริมให้บ่ดีค่ะ จมูกมันเบี้ยว พี่น้องเบิ่งสังเกตดีๆเด้อว่าจมูกมันเบี้ยวค่ะ พอพ่อใหญ่กลับมาเชื่อบ่ว่าพ่อใหญ่ให้ถอดออกเบิดซุอย่างซุแนวโลดพี่น้องค่ะ บ่ว่าจะเป็นคิ้ว ปาก จมูก ลิ้น อิหยังที่อีนางเคยเจาะ พ่อใหญ่เพิ่นให้เอาออกเบิดซุอย่างซุแนวเลยพี่น้องค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มักเนาะพี่น้องเนาะ ฝรั่งบางคนถ้าเกิดว่าเขาได้ฮักเฮาแล้วนี่ เฮาบ่จำเป็นที่จะต้องแต่งอิหยังมากมาย เขาก็ฮักเฮาพี่น้องค่ะ เป็นโตของตัวเองดีที่สุดจ้ะ